นับเวลา ห้าสิบ วินาทีต่อจากนี้ไปไปไปขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พบกับอภิมหาความมันระดับโลกท่านไม่เคยผ่านพบที่ไหนมาก่อน พับจี โหมดพิเศษกับเกม PUBG แบบ สอง มิติ ออกล่าไก่ได้แบบ แปด บิตสุดคลาสสิกรัวๆกินไก่มันจนโรคเกาต์ยังต้องกลัว
เออน่าอร่อยจัง
มาพร้อมกับแผนที่มากมายให้บุกตะลุยกินไก่กันได้แบบไม่ยั้ง ดูนั่นสิ ไก่แต่ละตัวมันช่างน่ากินซะเหลือเกิน ชับชับชับไก่มีสไลด์ไหน chicken อ่าพี่ไก่ sniper สายควัน ghillie suit chicken จะมัมเสียจริงนะน้องเอ๋ยไก่อ้วนโลชิว chicken ฮ่าฮ่าฮ่าและบอสใหญ่ Winner Om Nom Chicken Dinner
เออนี่แกคิดว่าจะกินฉันได้หรือ ฮ่าฮ่าฮ่า
เล่นได้จริง มันจริง ไม่หลอกแล้ววันนี้บน PUBG พี ซี ทั่วโลก